ไอเราก็คนอยากรู้อยากลองนะ ถ้าทำขนมตาลแบบไม่นวดแป้งน่ะ ดูซิว่าเขาจะ นุ่มไหมนะคะ เราต้องการให้ยีสต์เขาทำงานให้ผงฟูทำงานนะคะ แต่ผลปรากฏว่าดูสิขนมก็ยังนุ่มอร่อยเหมือนเดิมเพราะใช้สูตรเดิมตัวเอง เพียงแต่เราประหยัดเวลานะคะ เราจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาในการนวดอะใช้เนื้อตาลยีนะคะ สามร้อย กรัม เอาไปล้างผ่านน้ำทำตามภาพเลยนะ เอาไปล้างผ่านน้ำสัก สองสาม น้ำ เนื้อตาลเขาจะได้ไม่เปรี้ยวอะค่ะ แล้วคนๆให้สะเด็ดน้ำพักไว้ก่อนนะคะ ทีนี้เราจะใช้กะทิตรงนี้นะคะ แปดร้อย กรัม น้ำตาลทราย สามร้อยเจ็ดสิบ กรัม เกลือ หนึ่ง ช้อนชา คนเกลือและน้ำตาลให้ละลายดีเลยนะคะ ทีนี้เราจะใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ วันนี้กุ้งใช้ตาว่าวนะคะ ห้าร้อยยี่สิบ กรัม ผงฟู สอง ช้อนโต๊ะ ยีสต์ สอง ช้อนโต๊ะนะคะ คนทุกสิ่งอย่างตะล่อมตะล่อมให้เข้ากัน แล้วเราจะเจาะแป้งเป็นรูค่ะ และเราจะใส่กะทิ ที่เราคน เกลือกับน้ำตาลไว้ตะกี้นะคะ ค่อยๆตะล่อมตะล่อมให้หมดผงแป้งค่ะ คนเร็วๆนะคะ ค่อยๆตะล่อมแป้งด้านข้างให้เข้ามาตรงกลางอะค่ะ แล้วก็พอเขาเริ่มข้นก็ใส่กะทิไป ค่อยๆใส่ไปจนหมดเลยนะ แล้วก็ตะล่อมแป้งทำตามภาพเลยค่ะ ที่เราตะล่อมแบบนี้แป้งเขาจะได้ไม่เป็นก้อนนะคะ ได้เนื้อ หมดผงแป้งแล้วนะ เราก็จะใส่เนื้อตาลที่เรา ไปล้างตะกี้นะคะ พักให้สะเด็ดน้ำ แล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะ คนเร็วๆให้เข้ากันเนื้อเขาจะได้เนียนๆนะคะ อันนี้คือไม่นวดแป้งเลยนะคะ กุ้งต้องการรู้ว่าอยากรู้ว่า ถ้าเราไม่นวดเนี่ยขนมตาลของเราอะ เนื้อจะยังนุ่มอร่อยไหม พักแป้งไว้หนึ่งชั่วโมงค่ะ วันนี้จะเอาไปตากแดดเลยนะคะ เขาจะได้ฟูเร็วๆ เพราะว่าที่บ้านอากาศเย็นนะคะ ระหว่างเรารอตาลขนมให้ขึ้นฟู แล้วก็ใช้มะพร้าวทึนทึกนะขูดฝอย ผสมเกลือให้ชิมให้พอเค็มปลาแรมปลาแรมเล็กน้อย แล้วก็มาเตรียมพิมพ์ค่ะ วันนี้ใช้พิมพ์เบอร์สามสองหนึ่งหนึ่งเก้า ถ้วยกระทงก็เบอร์สามสองหนึ่งเก้า ครบเวลาหนึ่งชั่วโมงขนมเกือบเต็มกระมังเลยเต็งนะคะ เราก็ใช้ตะหลิวตะหลิวคนให้เขาเข้ากันก่อนนะคะ อันนี้เขาฟูดีมากๆเลยนะคะ เตรียมไปตั้งหม้อซึ้งกันได้เลยนะคะ แล้วก็หยอดไปเกือบเต็มพิมพ์นะคะ แล้วก็ใช้มะพร้าวโรยหน้าเขาเป็นนึ่งไฟแรงนะคะ จับเวลาตั้งแต่น้ำเดือดอะยี่สิบนาทีเห็นปะ วันนี้เราขนมหน้าเราไม่แตกนะ กุ้งเข้าใจว่าที่เราไม่นวดอะเพราะแป้งเนื้อเขาหนักใช่ปะ พอเนื้อเขาหนักความร้อนอะดันเขาไม่ไหวนะคะ แต่ทุกอย่างอร่อยเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือไม่ได้นวดแป้งก็ลองทำกันดูนะคะ